สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูหมิวนะคะครูหมิวจะสอนในเรื่องของหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ หลักธรรมแรกของเราในวันนี้นะคะ ก็คือโอวาทสามนะคะ โอวาทสามนะคะ เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเลยนะคะ จะสอนให้เราทำสามประการก็คือหนึ่งนะคะ ไม่ทำความชั่วนะคะสองทำแต่ความดีแล้วก็สามทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสนะคะมาดูอย่างแรกกันเลยนะคะ ก็คือการไม่ทำความชั่วนะคะ ก็คือการละเว้นจากการทำสิ่งไม่ดีทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความประพฤตินะคะ เรื่องของคำพูดนะคะ แล้วก็เรื่องของความคิดนะคะ เราเรียกว่ากายวาจาแล้วก็ใจนะคะ มาดูหลักธรรมแรกกันนะคะ ที่เกี่ยวกับการไม่ทำความชั่วนะคะ ก็คือเบญจศีลหรือว่าศีลห้านั่นเองนะคะ ที่เราไปวัดแล้วเราก็อาจ แล้วเราก็อาราธนาศีลนะคะ ที่บอกว่าปาณาติปาตาห้ามฆ่าสัตว์นะคะ เด็กๆอ่าเพราะฉะนั้นปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะคะ ก็จะหมายถึงการไม่ฆ่าหรือไม่เบียดเบียนชีวิตของสัตว์หรือว่าผู้อื่นด้วยนะคะ มนุษย์เหมือนกันนะคะสองนะคะอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะคะ ก็คือ เราจะไม่ลักขโมยของของคนอื่นนะคะสามนะคะ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะคะ ก็คือเราจะไม่ประพฤติผิดในกามนะคะ ไม่ไปแย่งของของคนอื่นให้มาเป็นของของตัวเรานะคะ อย่างที่สี่นะคะ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะคะ เราจะไม่พูดโกหกหลอกลวงนะคะ และอย่างที่ห้านะคะ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะคะ ก็คือเราจะไม่ดื่มสุราหรือว่าเสพสารเสพติดที่ทำให้สติเราเนี่ยขาดหายไปนั่นเองนะคะสำหรับอย่างที่สองนะคะ ก็คือการทำความดี การทำความดีนะคะ ก็คือการปฏิบัติตนนะคะ ให้ถูกต้องให้เหมาะสมนะคะ ซึ่งมีหลักธรรมที่จะต้องเรียนในชั้นป .สาม นะคะมีเบญจธรรมที่ตรงข้ามกับเบญจศีลนะคะ สติสัมปชัญญะ สังคหวัตถุสี่ คารวสธรรมสี่ แล้วก็อัตตาสาม รวมไปถึงการกตัญญูกตเวทีต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ มาดูหลักธรรม ข้อแรกของการทำความดีกันนะคะ เราจะทำควบคู่ไปกับเบญจศีลนะคะ ก็คือเบญจธรรมนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือเด็กๆจะต้องมีความเมตตากรุณานะคะอย่างที่สองเด็กๆจะต้องประกอบอาชีพสุจริตไม่ผิดกฎหมายนะคะ อย่างที่สามนะคะ เด็กๆจะต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจตัวเองนะคะ อย่างที่สี่นะคะ เด็กๆจะต้อง เป็นคนที่พูดแต่ความจริงมีความซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็อย่างที่ห้าเด็กๆจะต้องฝึกสติแล้วก็มีสัมปชัญญะอยู่เสมอนะคะ ไม่ทำตัวเองเนี่ยตกอยู่ในความประมาท มาดูคำว่าสติสัมปชัญญะกันนะคะเด็กๆ สติก็หมายถึงความระลึกได้จำได้ไม่เผลอเลอนะคะ ส่วนสัมปชัญญะก็หมายถึงการรู้ตัวอยู่เสมอว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สติกับสัมปชัญญะนะคะ จะต้องใช้ร่วมกันอยู่เสมอนะคะ ก็คือสติเนี่ยจะต้องรู้ตัวนะคะ ส่วนสัมปชัญญะก็คือรู้เท่าทันสมเหตุสมผลนะคะ ต่อมานะคะคือสังคหวัตถุสี่ค่ะ เป็นหลักธรรมที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนอื่นให้คนอื่นรักและเมตตาเรานะคะ ก่อนที่จะทำให้คนอื่นมารักและเมตตาเรานะคะ เราก็จะต้องเป็นคนดีก่อนค่ะ ทำง่ายๆค่ะ สี่อย่างด้วยกันนะคะ หนึ่งคือทาน ทานในที่นี้นะคะ ไม่ใช่ทานอาหารหรือว่ากินข้าวนะคะ หมายถึงการให้นะคะ การแบ่งปันนะคะ อย่างที่สองคือปิยวาจาก็คือเป็นคนที่พูดจาไพเราะอ่อนหวานนะคะ มีหางเสียง มีครับ มีค่ะ อย่างที่สามคืออัตถจริยาก็คือทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะคะ ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ อย่างที่สี่ก็คือสมานตตานะคะ เป็นคนที่มีความประพฤติเสมอต้นเสมอปลายนะคะ ทำดียังไงก็ทำดีอย่างนั้นต่อไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นคารวาสธรรมสี่นะคะ ก็คือหลักธรรมที่สำหรับผู้ครองเรือนหรือว่าพ่อแม่ของเรานั่นเองนะคะ พ่อแม่ของเรานะคะจะสร้างความสัมพันธ์อันดีให้กับบุคคลในครอบครัวได้นะคะ พ่อแม่ของเราก็จะต้องมีอยู่สี่อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ ต้องมีสัจจะหรือว่ามีความซื่อสัตย์จริงใจต่อกันนะคะ อย่างที่สองนะคะ ทะมะนะคะ พ่อแม่ของเราจะต้องรู้จักข่มใจข่มอารมณ์ตัวเองนะคะ บางทีเด็กๆอาจจะทำให้ท่านรู้สึกโมโหนะคะ ท่านก็จะข่มใจตัวเองไว้ก่อนนะคะ อย่างที่สามนะคะ ขันติ พ่อแม่ของเราจะต้องมีความอดทนอดกลั้นต่อเรามากเลยนะคะ รวมไปถึงความอดทนอดกลั้นต่อการทำงานด้วยนะคะ อย่างที่สี่นะคะ พ่อแม่ของเราจะต้องมีจาคะหรือว่าความเสียสละนั่นเองนะคะ พ่อแม่สร้างเรามาใช่ไหมคะ ทำให้เรามีชีวิตแล้วก็ส่งเราเรียนนะคะ ท่านเนี่ยแบ่งเงินที่ท่านหามาได้มาส่งเราเรียนต่อแสดงว่าท่านก็มีความเสียสละต่อเรานะคะ ต่อมานะคะ เป็นหลักธรรมที่มีชื่อว่าอัฏฐะสามนะคะ ก็คืออัฏฐะแปลว่าประโยชน์นะคะ สิ่งที่เราจะทำให้มันเป็นประโยชน์นะคะ สามารถทำให้เป็นประโยชน์ได้สามประการด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ อัตตัถะ อัตตะแปลว่าตัวเรานะคะ อะไรก็ตามที่ทำแล้วเกิดประโยชน์ต่อตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหนังสือนะคะ การประกอบอาชีพที่สุจริตนะคะ แล้วก็การเป็นคนดีไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนนะคะ ตัวเราก็จะไม่เดือดร้อนด้วยนะคะ อย่างที่สองนะคะ คือปรัตถะ ก็คือการทำประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยนะคะ เป็นคนดีของสังคมนะคะ รวมไปถึงคนที่อยู่ในครอบครัวของเรานะคะ เวลาเขาเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ เราก็ต้องช่วยเหลือดูแลท่านนะคะ อย่างที่สามก็คือยุพยัตถะ ยุพยัตถะนะคะ แปลว่าการได้รับประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเกื้อกูลกันและกันนะคะ อย่างเช่น ถ้าเด็กๆมาเรียนหนังสือที่โรงเรียนนะคะ เด็กๆก็ได้รับความรู้กลับบ้านไป เด็กๆก็ตอบแทนคุณครูนะคะ ด้วยการที่ช่วยทำความสะอาดโรงเรียนตามเขตพื้นที่รับผิดชอบหรือว่าในห้องเรียนของเรานะคะ เอาละค่ะ เรามาพูดถึงในเรื่องของความกตัญญูกตเวทีนะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่สามนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องของความกตัญญูกตเวทีต่อชุมชนและก็สิ่งแวดล้อมนะคะ ความกตัญญูกตเวทีก็คือการตอบแทนสิ่งที่มีบุญคุณหรือว่าสิ่งที่ให้ประโยชน์ต่อเรานะคะ ภาพนี้นะคะสะท้อนให้เห็นว่าเด็กๆเคยทำใช่ไหมคะ เราเนี่ยไปช่วยกันทำความสะอาดบริเวณวัดแล้วก็ชุมชนวัดใต้บ้านบ่อของเรานะคะ โดยเฉพาะหลังงานวัดประจำปีเนี่ยจะมีขยะจำนวนมากเลยนะคะ เด็กๆเนี่ยจะช่วยกันเก็บขยะนะคะ อย่างนี้เลยทำให้ชุมชนนะคะน่าอยู่มากขึ้น ต่อมานะคะคือมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการนะคะ ซึ่งในชั้นป สาม นี้นะคะ เราจะเรียนอยู่ สาม เรื่องด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง รู้จักการให้นะคะ รู้จักการให้เด็กๆจะต้องเป็นคนที่แบ่งปัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ รวมไปถึงการแบ่งปันความรู้ด้วยนะคะ เด็กๆ แต่ไม่ใช่ว่าให้เพื่อนๆลอกการบ้านนะคะ อย่างที่สองนะคะ คือพูดจาไพเราะนะคะ เพราะฉะนั้นครูหมิวสอนเด็กๆแล้วนะคะ ว่าเด็กๆจะต้องพูดจาไพเราะ โดยเฉพาะกับคุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ ผู้ใหญ่รวมไปถึงเพื่อนๆด้วยนะคะ เราจะไม่พูดคำหยาบ เราจะพูดแล้วก็มีหางเสียงด้วยนะคะ มีครับ มีค่ะ อยู่เสมอนะคะ อย่างที่สามนะคะ ก็คืออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ อยู่ในที่ที่สะอาดนะคะ เด็กๆลองมองรอบตัวของเด็กๆนะคะ ว่าสะอาดหรือยังนะคะ อยู่ในบริเวณที่อากาศถ่ายเทสะดวก ไม่อยู่แล้วอึดอัดนะคะ อยู่ในที่ที่สงบนะคะ ไม่วุ่นวาย มาดูโอวาทสามประการที่สามกันนะคะ ก็คือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสนะคะ เราสามารถฝึกจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ผ่องใสได้โดยการทำสมาธินะคะ โดยการนั่งสมาธิเราเนี่ยจะนั่งสมาธิกันทุกๆวันศุกร์แล้วก็ทุกๆเช้านะคะ ก่อนเข้าเรียนเสมอ แต่ถ้าตอนนี้สถานการณ์มันไม่ปกตินะคะ ให้เด็กๆนั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์ก่อนนอนทุกคืนนะคะ เด็กๆลองทำแล้วก็ส่งรูปมาให้ครูหมิวดูหน่อยนะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีก็ได้นะคะ เด็กๆ ค่ะ ท้ายคลิปนี้นะคะครูหมิวก็จะแถมไปด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะคะ ก็คือสุภาษิตสอนใจของพระพุทธศาสนานะคะ ในชั้นป สาม เราก็เรียนสองอันเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นเนื้อหาของชั้นป สาม อันแรกเลยนะคะ ก็คือทะทะมาโนปิโยโหตินะคะ แปลว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก อ่า เมื่อกี้มงคลสามสิบแปดก็บอกว่าต้องรู้จักการให้ใช่ไหมคะ พุทธศาสนสุภาษิตข้อนี้ก็เหมือนกันนะคะ สอนให้เด็กๆเนี่ยจะต้องเป็นคนรู้จักแบ่งปันนะคะ ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ แล้วก็รับผิดชอบงานของตนเอง ส่วนด้านที่สองนะคะก็คือ โมกโข กัลยานิยาสาธุ แปลว่าเปล่งวาจาให้สำเร็จประโยชน์ แสดงว่าการพูดด้วยถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวานมีประโยชน์ไม่พูดคำหยาบนะคะ จะก่อให้เกิดความดีนะคะ ความสามัคคี ทั้งต่อตนเองและต่อผู้อื่นด้วยนะคะ ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่รักนะคะ แล้วก็เอ็นดูเรานะคะ เอาละค่ะเด็กๆมาดูใบงานกันนะคะ ให้เด็กๆเขียนความหมายของเบญจศีลนะคะ ซึ่งอยู่ในคลิปที่ครูหมิวบอกไปแล้วนะคะ เด็กๆก็ ย้อนกลับไปดูแล้วก็กด pause วิดีโอหรือว่ากดหยุดวิดีโอเอาไว้แล้วก็เขียนตามนะคะ แล้วก็เบญจศีลได้แก่อะไรบ้าง เด็กๆก็เขียนไปนะคะ หนึ่ง ไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่ฆ่าสัตว์ใช่ไหมคะ สอง ไม่ลักทรัพย์ผู้อื่นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะทำควบคู่ไปกับเบญจธรรมนะคะ เบญจธรรมก็คือสิ่งที่ควรกระทำใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างก็ควบคู่ไปกับเบญจศีลเลยนะคะ เมตตากรุณาใช่ไหมคะ ประกอบอาชีพสุจริตถูกต้องไหมคะ เด็กๆก็เขียนให้ครบนะคะ ทั้งห้าอันอยู่ในวิดีโอที่คุณหมิวสอนไปหมดแล้วนะคะ หน้าต่อมานะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนำกอไก่จนถึงยอผู้หญิงนะคะ กอไก่จนถึงยอผู้หญิงนะคะ กอไก่จะจะ กอไก่ก็จะเป็นสัจจะนะคะ สัจจะแปลว่าอะไรเอ่ย อยู่ในคารวาสธรรมสี่ถูกต้องไหมคะ หลักธรรมของผู้ครองเรือน สัจจะแปลว่าซื่อสัตย์พูดความจริงใช่ไหมคะ จริงใจต่อกัน อันไหนก็ไม่รู้ เอามาใส่ในแอปเปิลที่มันถูกต้องนะคะ อย่างที่ อย่างที่สองก็คือทะมะ ทะมะแปลว่าข่มใจใช่ไหมคะ สามขันติแปลว่าอดทนนะคะ จาคะแปลว่าเสียสละ อยู่ในคารวาสธรรมสี่ หลักธรรมของผู้ครองเรือนก็คือของคุณพ่อคุณแม่เราใช่ไหมคะ ปิยวาจา พูดจาไพเราะอ่อนหวาน อยู่ในสังคหวัตถุสี่ใช่ไหมคะ เป็นหลักธรรมที่จะทำให้คนอื่นรักและก็เอ็นดูเรานะคะ อัตถจริยาทำตนให้เป็นประโยชน์เหมือนกันนะคะ ปรัตถะ เอ๊ะ ปรัตถะนี่อยู่ในอัฏฐะสาม มงคลสามสิบแปด เอ๊ะ เป็นยังไงนะ สติสัมปชัญญะ แล้วก็การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เด็กๆเอา ตัวอักษรนะคะ มาใส่ในแอปเปิลให้ถูกต้องนะคะ ง่ายๆนะคะเด็กๆ